สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ บริเวณหน้าองค์พ่อปู่นะครับ นะครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศที่ ค่อนข้างจะ ร้อนและ อบอ้าวนิดนึงนะครับ เพราะแสงอาทิตย์นั้นได้ สาดส่องลงมานะครับนี่นะครับ นี่นะครับแสงอาทิตย์ได้สาดส่องลงมาครับ นี่นะครับ นะครับ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะร้อนมากนะครับ และนี่ก็เป็นบริเวณ รอบๆ หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับนี่ก็เป็นร้านค้านะครับ นี่นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ บ้านหน้าลุงพลนะครับ นี่นะครับบ้านลุงพลนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณร้านป้าคำใสนะครับ นี่นะครับบริเวณ ร้านป้าคำใสนะครับ นี่นะครับก็เป็นร้านส้มตำนะครับและ เครื่องดื่มนะครับ นี่นะครับ
จ้าเดี๋ยวแอนจะเอาไปให้น้องแนนดูนะคะขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบ ของ หมู่บ้านยูทูบเบอร์ ครับผม ช่วง หน้าองค์พ่อปู่นะครับ นี่นะครับ ช่วงบริเวณหน้าองค์พ่อปู่นะครับ นี่นะครับและ ด้านหลังองค์พ่อปู่ก็ เป็นวิวทิวทัศน์ ที่สวยงามนะครับ นี่นะครับวิวทิวทัศน์สวยงามมาก นะครับ นี่นะครับเป็นภูเขา เป็น background ที่ดูงดงามมากนะครับ และ ผมก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ